สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำรูปนี้กันนะครับ รูปนี้ก็จะเหมือนทุกรูปทุกคลิปที่ผมทำ guideline หรือว่าคลิปวิดีโอ ลงไปใน YouTube นะครับ ก็คือไปถ่ายรูปมาสองรูปนะครับ แล้วก็จะใช้เครื่องมือเดิมทุกคลิปเลยนะครับ ก็คือ Layer Mask เหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมเอารูปที่มีคนกับไม่มีคนนะครับ คือรูปหนึ่งก็จะเป็นคนปกติใส่เสื้อปกตินะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปคนถือเสื้อที่ให้เห็นถึงผ้าข้างในเสื้อนะครับ ทีนี้ผมก็เอารูปที่มีคนเนี่ยไว้ข้างบนนะครับ อย่างที่เห็นอยู่เลย เป็น layer ข้างบนนะครับ แล้วก็เอารูปที่ไม่มีคนเนี่ยที่ชูแค่เสื้อเนี่ยเอาไว้ข้างล่างนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้ Layer Mask นะครับ ไปที่รูปบนนะครับ หรือว่ารูปที่มีคนนั่นเองนะครับ เพื่อลบหน้าคนออกนะครับ ทีนี้พอลบหน้าคนออกปุ๊บ อ่า มันก็จะเผยถึง layer ที่อยู่ข้างล่างขึ้นมานะครับ ซึ่งมันเป็น layer ของเสื้อนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นะครับ มันก็จะปรากฏออกมาเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้คือมันมันก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้มันดูเนียนมากกว่านี้ก็คือการทำแสงและเงานะครับ ให้มันกลืนกัน ให้มัน merge เข้าหากันนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมถ่ายรูปมาโดยที่จัดแสงมาเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ต้องทำเยอะนะครับ แต่ว่าที่ผมทำอยู่ก็อาจจะใช้เป็น adjustment layer ที่เป็น exposure นะครับ แล้วก็เอามาทำให้มันมืดลงนะครับ หรือว่าเป็น level ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เป็น brush สีดำก็ได้นะครับ ทาไปที่ layer ข้างล่างนะครับ โดยที่ clipping mask ด้วยนะครับ มันก็จะได้รูปที่เนียนแล้วนะครับ ทีนี้ก็เราก็มาทำโทนของภาพนะครับ โทนของภาพอย่างก็เป็นเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปนะครับ ก็คือแต่งเอาตามใจชอบได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม